สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามจากทาง LINE แอดของเยลโล่นะครับเข้ามาถาม เขาบอกอย่างนี้ครับอาจารย์เจี๊ยบ จดทะเบียนพาณิชย์บวกจดแวตในนามบุคคลธรรมดา แล้วในการทำบัญชีส่งสรรพากรในแต่ละเดือนจำเป็นต้องมีลายเซ็นของนักตรวจสอบบัญชีไหมคะ ถ้าจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่คะยอดขายไม่ถึงแสนต่อเดือนบิลประมาณสัก10 ถึง 20 บิลต่อเดือน
กรณีร้านค้าบุคคลธรรมดานะคะ กฎหมายไม่บังคับให้จะต้องมีผู้สอบบัญชีนะคะ แล้วก็ไม่บังคับให้เราต้องทำบัญชีด้วย นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้อง จ้างผู้ทำบัญชีหรือสำนักงานบัญชีมาทำบัญชีให้เรา
ครับ
นะคะ เราในฐานะผู้ประกอบการเนี่ยเราสามารถทำบัญชีเองได้เลย นั่นก็คือบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ ซึ่งแบบฟอร์มบัญชีรายรับรายจ่ายนี้นะคะ สามารถ search ในทาง Google ได้เลยนะคะ แล้วดูในคลิปวิดีโอนะคะว่าเขาให้ทำกันอย่างไร
ดูในคลิปวิดีโอยังไงครับ
ในช่องทาง YouTube ค่ะอาจารย์มีคนสอนนะคะว่ากรณีจะทำบัญชีเงินสดรับเงินสดจ่ายนี้ทำอย่างไรบ้าง แต่ถ้าเกิดคุณหาไม่เจออยากทำบัญชีด้วยตัวเองนะคะ ในกรณีที่คุณเป็นร้านค้าบุคคลธรรมดา สามารถซื้อคอร์สออนไลน์กับทาง Yellow ของเราได้เลยค่ะ
โอเคกรณีนี้ไม่ต้องมีผู้ทำไม่ต้องมีผู้สอบคุณทำเองได้แม้ไม่มีลายเซ็นเป็นนักบัญชี
ใช่ค่ะ
โอเคแต่กรณีที่เขาถามว่าถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลแล้วเขามีบิลประมาณ10 ถึง 20 บิลต่อเดือนและรายได้ประมาณไม่เกิน 100,000 บาทต่อเดือนค่าทำบัญชีอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ขึ้นอยู่กับสำนักงานบัญชีแต่ละที่นะคะ จะมีเริ่มต้นอยู่ที่ 500 บาทขึ้นไปนะคะ ลองสอบถามสำนักงานบัญชีแต่ละที่ลองดูนะคะ
โอเค